นี่อะไรเนี่ยกดผิด
เดี๋ยวพาไปเลย
อืมใครอยู่นอกเครื่องบินนี่ผมขอไม่เล่นด้วยนะ
อ๋อ
อ้าว
It was a nightmare to be stuck on the island.
ก็อาจจะมีพี่ที่เป็นเล่นคอมหรือเปล่าไม่รู้
But also a good dream too, kinda. You know, with her.
เล่นคอมมัน
เอ้ย นี่คุยกันเลย
มันเลยจะหานานเปล่า
มันไอ้นี่ดิ ถ้าเล่นคอมมันจะหาแบบตีคอมให้อะไรเงี้ยคือมันก็หานานแหละ
แล้วเมื่อกี้มีตีคอมเปล่าไม่รู้
อุ๊ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันไหนอันนั้นอะ
ไอ้วงดำๆน่ะ
อยู่ในแมปมันนะ เออเออว่ะ
ใช่
พีคเหรอ
พีค
ลองไปดูอะ
ไอ้นั่นไงไอ้หลุมมุมมืดอะไรสักอย่างจำได้เคยอ่านอยู่
มาใหม่เหรอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไม่รู้กัน นี่ก็ กระจ ความมืดนี่ไง
อ๋อเฮ้ยลองลงไปดูดิ
นี่อะไรเนี่ยกดผิด
เดี๋ยวพาไปเลย
อืมใครอยู่นอกเครื่องบินนี่ผมขอไม่เล่นด้วยนะ
อ๋อ
อ้าว
ทำไมเป็นงั้นล่ะ
อ้าว
อยากอยากเล่นอยากเล่น
<laughs> โอ้ทำไมภาพมันไม่ค่อยโหลดเลยอะโอ้โห เกม
โหคนโห
อย่าบอกนะว่าลงมาได้ลงได้อาร์คตัวหนึ่งอันว่ะ เอ ยู จี เอ ยู จี เฮ้ยมันมีอ๋อมันจะเห็นปีศาจนะถ้าเกิดเราลงมาตรงนี้โอ้โถเนี่ยมันเป็น speed รองเท้าสีดำอ่ะไม่รู้มันคือ speed อะไรวะ
พี่คิดว่ามัน speed เหรอผมเดินทำไม
อ๋อไม่ใช่เออมันช้ามันช้ามันช้าโอ้โหไม่น่าลงไปเลย
คิดว่ามันกาก
มันจะวิ่งช้าลงว่ะ
ยิงมันดิ ไป
ทำเราเหรอไม่ไม่เห็นมันกลับมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมันยิงตุ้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 งแล้วนะเฮ้ยทำไมเดินสวนกันอย่างนั้นน่ะ
คนเต็มเลย
เอา skill cooldown ปะโท
คนเต็มเลยเปิด ตาเนี่ยมันชุบกันมีคนชุบกัน
เอามันไปแล้ว เออ อ่ามันม่วงชื่อ
ฮะ
ตานี้เจอคนที่ชื่อมันม่วงใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเกมกระตุกอีกอะ
เอ้ยมันยืนวงมันยืนวง
เออเออเอ้ย skill cooldown เฮ้ยมันมันเสร็จแล้วน่ะ
โอ้ยนี่ชอบหน่อยตูด
โอ้โหยกูยิงตั้งนานเฮียโดนแต่กระทะ
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งออกมันวิ่งออกซ้ายไปแล้ว
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
โอ้โห skill cooldown กูอย่างชอบเลย
ไอ้เฮียไม่ตายวะ
เฮ้ย
โดนไปเยอะจัดอะไอ้ไม่ตายโดนไอ้นี่ละโดนบัฟแล้วอะ
เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันมีวงวงอะไรด้วย
ได้ไหมเนาะ มันมันถึกจังวะ
โคตรถึกอ่ะ
ดู
ถึกจริง
ดิ เชี่ยถามจริงเหอะโดนใบแล้วยัง ยังจะเลือดเพิ่มอีกเหรอ กิ้วกากนะหาเล่นนะ
นี่ไงมันสว่างแล้ว โอ้ย
โอ้โหเลย เอ้าไม่ถึงซะด้วยกู
พ่อแม่มึงไอ้เหี้ยกูโดน
เฮ้ยตรงนี้ทำไมคนเยอะเหมือนกันนี่หว่าเก็บเหรียญก่อน โอ้ยเฮ้ยเท้าขึ้นนะตรงนั้นอ่ะ อู้อู้อู้
โอ้โห โอ้โหล้มโอ้ยเหี้ยคนคน
โอ้ย โอ้โอ้ธนาอะไรสักอย่าง โอ้ยแล้วของไม่มีเลยตรงนี้
ไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ยตองใหม่เหี้ยอะไรโง่
เอา
ยิงไม่ค่อยตาย เห็นว่ามัน nerf ให้มันเหลือแค่แบบ
ๆจะเหลืออะไรอ่ะเอ้า
มันมัน reload ช้าลงอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ ใช่ใช่ มันเลยยิงไม่ค่อยโดน โอ้โหมันยังอยู่อีกเหรอ มีเหรียญไหมตรงเนี้ย
มีมี
กดใช้ก่อน
ชุบได้เปล่าอันนี้ก็อีกเรื่อง
เฮ้ยมันเหมือนมีคนเดินอยู่แถวนี้ป่ะเนี่ย
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ เห็นเท้าขึ้นนะพี่
เออ
นั่นไง
เอ้ย
อีนี่แต่ยิงหนูอะ
อุ้ยเนี่ย กำลังจะปาดเลย
เอ้ย
พี่ชายพี่
เอ้ย <laughs> แล้วมันติดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เอ้า มาขายได้ไงอะ
เราต้องไปอีกรอบเลยดีกว่าไปโอ้โหนี่มันตึงเนี่ยเนี่ยเรากด เรากดอย่างนี้ไปเลยแล้วกันแล้วยืนดูไอ้นี่ไปยืนดูไอ้นี่ไปด้วย เฮ้ยมาละ
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know, with her.
อืม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เราเลิกลงพีก็ไปเมืองลงสีดีกว่าวะ ลงสีอยู่ทางไหนวะเนี่ย
จะไปพี่ ไกลพี่ไกล
ไกลเหรอ เออว่ะ
ถ้า ถ้าใจก็ลงเนี้ย
อ่าเออเออเออ เออลงตรงนั้นแล้วก็โดดไปฮะ
ใช
ได้อยู่มั้ง่
ใช่
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly! I promise!
เดี๋ยวลองลองดูเผื่อถึงอ่ะ เฮ้ยถึงอยู่
วิ่งเอา ถึงเขาอะดีนี้
วิ่งหน่อยหนึ่ง <laughs> เราก็น่าจะเป็นเพียงไม่กี่ตีที่มาตรงนี้แหละ
ไม่น่าจะมีตีนะ
อ่า
อืมแล้วมันมีที่ตรงไหนบ้างนี่โอ้ย
นั่นไง เขาเริ่มยิงกันแล้วน่ะ
ได้ปืนแล้ว
เนี่ยใครอยากได้ เอ เค มาแล้วเนี่ยเอามาแล้วเนี่ย โอ้ตรงนี้มีปืนอะไรไหมน้อ
อะไรนะพี่
อยากเล่น เอ เค เปล่า
เอามามา
กำลังยึด
มาดิมาดิ
เล่นได้หมด
airdrop ตะเกียงแสง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ นี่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 
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ใส่พันท้ายหนึ่งที โอ้
นี่ก็เอเค
ตีตีตึงอีกแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะขึ้นชื่อหลายคนเลยอะยิงได้อะ ดูดิ
โอ้ยใครโทรมา
เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
แย่แล้วดิ เวลาแบบนี้ใครโทรมา
ไม่รู้อะ
<laughs> จะบอกว่ารับไปแล้ว
ตามแล้วแหละ
อันนี้รู้จักกันเหรอหรือว่าอะไรที่มาเล่นด้วยกัน สองคน
ไม่รู้นะพี่ผมก็สุ่มเชื้อโรคมาเหมือนกันพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อืม อ่านะ ถ้ารับเสร็จก็น่าจะเข้ามาได้หรือเปล่าไม่รู้
หึ เอ้ยมีคนแย่งของนะ
ใครนะ
ขอของหน่อย
มีคนแย่งของนะเนี่ย
เอ้ยมันบอทมันหยิบอะดิ
ใช่เหรอ
เออ
ปรับเก็บเองอะนะ
เออ กดออโต้ไว้อะ
เอ็มแปด
เอาละ
ของอยู่นี่
ไอ้หนูนี่ไปไปไปซะแล้ว พอเขาได้ เอ เค ไปเขาไม่ เขาไม่เล่นเลย
โอ้เออจริงเอออุตส่าห์ได้เอเคนี่ไม่ได้เล่นเลย
ขอบคุณนะ
โหรับโทรศัพท์โคตร
ทุกคน
แย่ละไอ้งั้นอะ
อ่า
น่ายิงนานแล้วล่ะ โหแล้วเหมือนเจอตี้ตึงอีกแก เดือดเดือด
ดิวพี่
น่าจะอยู่ตรงพีคกันอะ ดีที่ไม่เลือกลง
ใช่
งั้นก็ตึงตั้งแต่ต้นเกมอีกแก เดี๋ยว ซื้อของตรงนี้มีอะไรให้ซื้อวะเนี่ย
วัดใจกันดู
เอาไปแล้วเหรอโอ้โห
ไปพี่
กำลังขึ้นไป ไปพีคใช่ไหมเราจะได้ไปจุดเดียวกันไง
ไป มาเลยพี่ชิวเนี่ย
โอ้โหกำลังไปเลยเนี่ย ตายกลางอากาศปะเนี่ย เกือบ
ไม่ไม่
ก็คือถ้าตายกลางอากาศคือเมื่อกี้ฮาเลยแหละ
ไปกลางอากาศได้ไง
ไม่มี ไม่มีโอกาสได้สู้กับใครเลย ถ้าเกิดมันยิงเราไงใช่ป่ะ
ผมเช็คแล้วพี่มันไม่มีชีพจรตรงเนี้ย
แสดงมันไปหมดแล้วป่ะเนี่ยดูดิคนแม่งตายเป็นเบือเลยตรงเนี้ย
อุ้ยน่ากลัวน่ะ
เออ <laughs> เนี่ยชื่อยังขึ้นอยู่เลยแต่ว่ามันน่าจะไปจุดอื่นนั่นไงอยู่ในวงปะเนี่ยอยู่ตรงข้างนอกปะน่ะ
อยู่ในวงอยู่ในวง
อยู่ข้างนอกนั่นเปล่าน่ะโหน่าจะอยู่ตรงเนินเขาอีกแก
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นจุดขึ้นใช่ป่ะตรงโดนอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่นั่นไงมันกำลังเอา airdrop กันอยู่อะ
ไม่ตอบ
airdrop ป้องกันอะนั่นน่ะแสงขึ้นตรงนั้นอะน่าจะเอาเสร็จแล้วนั่นไงน่าจะได้แล้วมั้งน่ะเราจะใช้
ได้แล้วอ่ะ
เราจะใช้แถวๆนี้หลบเอาแล้วกันเนาะเฮ้ยกลับมาแล้วเหรอยอดว่ะเขายังกลับมาเอามันได้ไปแล้วว่ะพอมันได้ปุ๊บจุดมันจะหายไปเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้
เจอนะแต่
นี่เรากำลังจะไปเอามันใช่ไหม
มุมไม่ค่อยได้เลย
เราโล่ง
เอาไม่เลยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันกระโดดขึ้นมาอยู่นะ
เอเคกากจังวะ
อืม อุ้ยอุ้ยโอ้จะจะหลบตรงนี้แต่ทำไมมันเดินเลยออกมาเฮ้ยเฮ้ยหลังมันอีกว่าบนบนภูเขาก็มีว่ะ
ทำไมมันเดือด ทำไมมันเดือดจังล่ะพี่เอ้ย
ฮะ
ทำไมมันเดือดจังล่ะพี่เอ้ยใครโทรมา
โอ้ย เดือดจริงตรงเนี้ย
เดือดจริง
หลบแล้วกูหลบมุมละกูหลบมุมละน่าจะได้นะตรงเนี้ยเพราะว่าไม่มีใครเลยแต่คนนู้นมันกำลังบวกอยู่กับอีกตูนอีกอีกตรงนู้นนะเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมันกำลังมานะบอกเลยแล้วไงมาแล้วเนี่ย
ชุบได้ไหมน่ะ โอ้ยพ่อมา
โอ้
เล่นตรงนี้อยู่เอาเอาเอาฮะ
โอ้ อ้าว
ตายพี่บทพี่
เมื่อกี้เข้าหัวสองนัดไม่งเลือด
กูยิงตี้ไหนวะ
เอ้ยทำไมตี้มันเยอะจังอะโอ้
ไม่ลดตกใจ
กูยิงตี้ไหนเนี่ย
โหเจอแปดคนเหรอโอ้โหสี่สี่มาลุมกูแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ่ะอ่ะฮะผมไม่ได้ถามเลย
เอาเขาไปแล้วเหรอ
พี่เล่นอะไรอีกวะเนี่ย
คงไม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวว่ามาเล่นอีกรอบนึงวันนี้พอแล้ววันนี้เหนื่อยแล้ว
ครับพี่
โอเคนะเจอกันเจอกันเอ้ยโถเอ้ยคนดูวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไปเล่นมาสองตาก็ก็ได้แค่นั้นนะอย่างที่เห็นโอเคใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the And in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's